นี่นะครับ150,000นะครับ
บ่ขาย
เดี๋ยวผมก็ขายนี่ได้ที่หนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นรายการพิเศษ ตอนนี้กำลังกลับบ้านที่ชัยภูมินะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรถที่ผมแต่งมันหมดตังกับมันเยอะที่สุดในชีวิตคันแรกเลยนะครับผมกว่าจะเก็บตังค์มาแต่งมันได้ พอแต่งเสร็จก็ไม่ได้ขี่เลย แต่งเสร็จก็จอดไว้เอาผ้าคลุมไว้เลยนะครับ น่าจะประมาณ 2-3 ปีแล้วเดี๋ยวพาไปดูครับที่ชัยภูมิไปกัน ตอนนี้เราถึงจังหวัดชัยภูมิแล้วนะครับ นี่เป็นคนดูแลรถของเรานะครับ
รถอีหยัง
เอาโซนิกเลยพอพาไปเบิ่งโซนิกดู
ตัวนี้อะไร
โซนิกบุตรแหม
โอ้คันแรกเจ้
แมน
เขาให้150,000เราไม่ขาย
<laughs>
แสนเดียวอะขายรถมันมีคนซื้อ
บอ พอเก็บไว้อย่างดีปะ
เก็บอย่างดี
ไปครับไปดู
อย่างดีฝุ่นเกาะยังไม่ปัดเลยมาตามมานะครับ
นะครับเดี๋ยวให้
ค่าดูแลยังไม่ค่อยจะได้เลยอะไร แต่มันรกหน่อยนะครับเพราะว่าห้องเรามีเครื่องเสียง
โอ้บน้อยแล้วเนี่ยแบบเนี้ย
ไว้บริการนะครับนี่คือโซนิกตัวแรกของลูกชาย นะครับ ที่ขโมยเงินพ่อไปซื้อของนะครับจากเศษเหล็กเรามาเป็นของ เปิดไหม
เอ้าพ่อคุ้มไว้เปิดไว้ตัว
เปิดนะ
ตอนนี้นะครับจอดไว้ไม่ได้ขี่เลย
มีทะเบียนเรียบร้อยนะครับ
พอต่อไปแล้วบ่
ยังไม่ต่อเพราะว่าไม่ค่อยมีตังค์ผู้ดูแลรักษา ไม่ค่อยได้ค่าดูแลเท่าไหร่นี่นะครับ150,000นะครับ
<laughs> บ่ขาย
ถ้าผมจะขายผมแสนเดียวผมก็ขายนี่ได้ที่หนึ่งนะครับไปประกวดมา โอ้อันนี้อะไรบางป้าย อันนี้น้าเขาทำให้ อยากได้เปลก็มาเอา นี่คือเครื่องปั่น
บ่ให้รีวิวรถแหม โอ้
เป็นไง สวยไหม
ยังไงที่เอาออกได้ ดูครับอันนี้ผลงานพ่อทำไว้นะครับ
โอ้ ออกไหม
จะออกไปใส่แล้วพ่อเดี๋ยวดูอย่างนี้ก็ได้ อันนี้
ไปแข่งระเว
ก็ให้น้องเอาไปมานะครับปกติไม่ได้เอาไปนะครับ บอกก็เห็นหก
โอ้ลูกมีของเนาะ
นะครับอันนี้เป็นร้านเก่า อยู่บ้าน
ไม่ใช่ร้านแล้ว
เป็นยังนะครับทำไว้จากปีแล้วพ่อ
หลายปีแล้ว
ไม่ได้ขี่เลยนะครับ
รถตัวแรก รถคันนี้ผ่านสายประกวดอย่างเดียว แต่ความเร็วไม่รู้นะ
ไปงานเดียว นะครับปั๊ม กำได้อยู่มัน กำได้อยู่
ทุกอย่างดีหมด
แฮนด์นะครับ กันสะบัดอันนี้ใช้ได้จริงนะครับ นี่อะไรไทเท
ไปขายเท่าไหร่150,000ติ
บ่ขายโอ้
เอา
นี่ขายอย่างเดียวเลย
มีคนมาซื้อขายรถ100,000นะ
บ่ เถือ เดี๋ยวแต่แบบเฮ้ยแบตบูดออกไปแล้วเนี่ย กุญแจไม่แยกหรอกว่ะ
มีดอกเดียวนะบ่เคยสตาร์ทเกียร์เพราะว่าบ่มีแบต เอามีแบตด้วย
บ่มี
เปิดไงวะ
ฝาถัง
เปิดยังไง
เดโทน่าครับถังน้ำมันชุบ ปั๊มติ๊กอยู่ข้างล่าง บ่มีแบต อันนี้ที่ ลอง ขาตั้งคู่
จัด หิวข้าวแล้ว
ลองขาตั้งคู่ อันนี้ของช่างอิดสายยา
ยินไหนอิดบริการเนี่ย
อิดบริการใช่เลยนะ เป็นคอบนก็ชุบนะครับ จานล่าง จานกับปั๊มล่างปั๊มล่างเป็นปั๊มด้วงนะครับ จานเป็นจาน อบตจานอบตดุมธรรมดา ล้อ DID นี่ ล้อ DID ป้ายลุง ปียังวะปีเก้าปีเก้าเดือนเก้า999นะครับตรงกันนะครับ ได้มาทีละข้าง กว่าจะครบ
แค่นี้แหละ
ว่าปลด HYB นี่ ขาโกกอกจรัน อันนี้ก็ขาโกกอกเหมือนกันนะครับ เที่ยวไปใส่
เครื่องเสียงกันหนักเว้ย
อันนี้แหละนี่ครับท่อหนูท่อไทเท มือลิงเขี้ยวหมูแท้นะครับ ปักเท้าก็แท้นะครับไทอัม ค่าแปลง ประมาณ600นะครับ โกกอกจรัญ13แปลงให้ โอ้ก็หลายอย่างอยู่ดิ ทะเบียนขอบป้ายทะเบียน อิสระยา ยางแบนหมดแล้วนะครับจอดไว้นาน ล้อ DID นะครับล้อใหม่ๆมีไม่ใช้ครับชอบ DID ป้ายลุง ป้ายลุงแท้นะครับ สเตอร์ DKT อาร์มก็ DKT เหมือนกัน
ข้าวสวยบ่มีติ
โซ่นี่จะน่าจะ DID นะครับ
ฮะ หมดมาแต่สาย
โซ่ DID ดุมในทำสี 2K
มันน่ะมัน
นะครับ นี่ก็รันเหมือนกันฝั่งนี้
ต้มไข่อีกอยู่ติข้าวสวยข้าวเจ้าบ่มีติ
YS ตัวมีกระปุก
บ่กินให้ลูกสาวกิน
ปุกดำนะครับ
กินข้าวเหนียวบ่ได้มันแค้นไปเว้าให้พ่อ
คันนี้ก็คัดแท้นะครับ คัดแท้
ไปบ้าน
สวิตช์
พี่
โดมิโนแท้สองฝั่งเลย
กินข้าวเหนียวติดคอเลยนะ
กลางวันแฮ่งมักบักม่วง
อันนี้แพงสุดแล้วมั้ง
ไม่นะ เอาไปติด
ตั้งชุบธรรมดานะครับผมแต่สลักตรงนี้เป็นไทเทเนียมแท้นะครับไม่ได้ไดสีนะครับตัวสลักขาตั้งคู่
ขาสวบก็ต้องใส่ ตั้ง เขาค่ากีตาร์ให้
อันนี้ก็ไทเทแท้นะครับน็อต
โอ้เขาเอาไปรีวิวรถเขา
เห็นไหม น็อตไทเทแท้นะครับ
ห้อนด้วย
อันนี้ก็ไทเทแท้เหมือนกัน
เอา
จุ่มให้ดู
กินนมกลางวัน
นี่ครับไทเทแท้นะครับไม่ได้สีนะครับผม
ต้องถามเขา
นี่ไทเทแท้ ไทเทแท้เหมือนกัน
ผสมมาที่ไหน
จุดสีก็แท้หมดเลยนะครับ ก็มีอันข้างบนนี่ก็ เก็บไว้อยู่ไม่รู้มีอะไรบ้างเดี๋ยวลงมาให้ดูนะครับ
น้ำสิ
ใส่เปรี้ยวหวานเนาะ
วางกล้องก่อน
ไม่
นี่ของเก็บไว้ ไม่รู้มีอะไรบ้างนะครับ มีในกล่อง Honda นะครับ ไม่มีอะไรเลยครับมีสติกเกอร์
เอาลงมาเนี่ยเกะกะ
นี่ก็ บางอันก็น่าจะเลิกผลิตไปแล้วครับ สติกเกอร์
เขาแถมเด็ก
เก็บไว้ครับนานแล้วครับไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับไม่รู้มันยังจะเหนียวอยู่หรือเปล่า ชิ้นไหนอ๋อนี่ปีกข้างปีกข้างแท้ไม่ติดสติกเกอร์นี่อีกข้างแต่ขดหมดแล้วนะครับ คนละข้างนะครับแต่มันขดไปแล้ว ใครพอมีวิธีก็ แนะนำทีนะครับ ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วแต่ก็คือยังไม่ได้ใช้นะครับ มัน ไม่เยอะ เก่าเก็บเลยนะครับเนี่ย แต่อันนี้ มันม้วนแล้วไม่รู้ทำไงนะครับเนี่ย
โอ้ก็9:30เนาะ
มีฝากระเป๋า นี่อันนี้ซ้ายขวาแต่อันนี้ผมมีสองอัน ก็ อันนี้ติด ปีกมะน้ำ
มันบอก
ปีกมะน้ำแล้วก็มีปีกมะน้ำอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง นี่ฝั่งเดียวกันปะอุ้ยมีสองฝั่งเลย น่าจะติดตรง จะมีที่ไหนสักแห่งนี่เลย <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ พาไปดูโซนิก ทำไว้ไม่ได้ใช้งาน น่าจะประมาณ 2-3 ปีได้แล้วนะครับสตาร์ทขี่ไม่ถึง2 กิโล ขอบคุณครับสำหรับ
ขอค่ารักษาด้วยนะครับ
สวัสดีครับ